แฟนๆ ไม่พลาดจับตา แอฟทักษอร โพสต์นี้ลั่นแคปชั่นสื่อถึงใคร เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่ยังสวยและแซ่บขึ้นทุกวันสำหรับแอฟทักษอร คุณแม่ของน้องปีใหม่ ซึ่งยิ่งนับวันนอกจากจะสวยขึ้น จนหลายคนทัก แม่ก็ถูกจับตามองเรื่องความรักมาตลอด ว่ากำลังคุยกับหนุ่มคนไหนอยู่หรือเปล่า และยิ่งแม่โพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นคล้ายหยอดใครก็ยิ่งถูกแซว อย่างล่าสุดแม่โพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ที่เด็ดแม่อยู่ที่แคปชั่นระบุว่าน่ารักไหมไม่รู้ แต่รอให้รักอยู่รู้ไหม งานนี้แฟนคลับอดใจไม่ไหวมาคอมเมนต์แซวแม่จำนวนมากทั้งบอกว่ารอคอมเมนต์น้องตี๋งับอ้าวใครที่รู้ตัวก็มาบอกรักพี่แอฟทีค่ะทำไมแม่แอฟสวยขึ้นแต่เด็กลงทุกวันเลยค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ แคปชั่นนะคะ ใครที่รู้ตัวก็บอกรักไปเลยค่ะ เอฟ ซี รอนานแล้วเป็นต้น จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ